สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลินมาแชร์วิธีทำกระทงใบตองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ กลีบชั้นที่หนึ่งนะคะ เราจะทำเป็นกลีบลักษณะนี้ค่ะ วิธีทำนะคะ ให้เราตัดใบตอง ความกว้างหกเซนค่ะ ความยาวสิบห้าเซนค่ะ เสร็จแล้วหงายด้านที่เป็นนวลใบตองขึ้นนะคะ ให้เราพับเฉียง แล้วก็พับตรงลงมาค่ะ พับเฉียงแล้วก็พับตรงลงมานะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้ เราพลิกอีกด้านหนึ่งขึ้นมาค่ะ ใช้นิ้วโป้งกดไว้นะคะ พับด้านข้างเข้าหากันค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราเย็บค่ะ ตัดปลายด้านล่างออก เสร็จเรียบร้อยค่ะ ฐานกระทงนะคะ แม่ลินจะใช้เป็นต้นกล้วย เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก เซนค่ะ แล้วก็ความสูงนะคะ ประมาณ ห้า เซนค่ะ วิธีติดนะคะ ให้เราติดกลีบชั้นที่หนึ่งลงไปแบบนี้ค่ะ ติดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีค่ะ ชั้นที่หนึ่งติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะติดชั้นที่สองค่ะ ชั้นที่สองเราใช้กลีบเดียวกันกับชั้นที่หนึ่งนะคะ แต่เวลาติดเราจะหันด้านนี้ขึ้นมาค่ะ ด้านนี้นะคะ ต่อไปชั้นที่สามนะคะ เราจะใส่เป็นจีบพัดแบบนี้ค่ะ วิธีพับนะคะ ให้เราตัดใบตอง ความกว้าง เจ็ด เซนค่ะ ความยาวเท่าขนาดของใบตองนะคะ เสร็จแล้วให้เราพับครึ่ง แบบนี้ค่ะ แล้วก็แบบนี้นะคะ จับจีบขึ้นมาซ้อนด้านบนแบบนี้นะคะ ทำประมาณ หก ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราเย็บด้านล่างไว้ก่อนหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ตัดใบตองออกนะคะ เสร็จแล้วให้เราใช้ลวดนะคะ อันนี้เป็นลวดสีเขียวสำหรับทำก้านดอกไม้ค่ะ ใช้ลวดปักลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ พลิกมาด้านหลังนะคะ แล้วเราก็ม้วนลวดเก็บค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ วิธีติดกลีบชั้นที่สามนะคะ เราจะใส่ลงไปประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราจะตกแต่งด้วยใบเตยพับดอกกุหลาบค่ะ วิธีพับใบเตยดอกกุหลาบนะคะ ให้หันด้านสีเขียวเข้มออกไปแบบนี้ค่ะ ด้านโคนเหลือไว้ประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ พับลงมาค่ะ พับด้านซ้ายเข้ามา ด้านบนบิดไปด้านหลังแบบนี้นะคะ พับด้านซ้ายทบเข้ามาประมาณสองทบค่ะ เสร็จแล้วบิดด้านบนนะคะ ด้านซ้ายก็ม้วนเข้ามา บิดแล้วก็ม้วนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ปลายใบเหลือประมาณสองนิ้วนะคะ พลิกกลับมาค่ะ พับทบกลับไปด้านหลังให้ชิดก้านเลยนะคะ พอตรงที่เราพับทบกลับมาจบกันแล้วนะคะ ปลายใบที่เหลือเราบิดหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ม้วนไปกับก้านค่ะ เสร็จแล้วเย็บค่ะ ต่อไปเราจะติดใบเตยพับดอกกุหลาบประมาณนี้นะคะ ให้เราปักธูปกับเทียนไปตรงกลางค่ะ ต่อไปเราจะตกแต่งด้วยดอกบานไม่รู้โรยสีขาวค่ะ ดอกบานไม่รู้โรยนะคะ ให้เราตัดก้านออกแล้วก็เสียบกับไม้กลัดแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะเสียบเข้าไปตรงนี้นะคะ ช่อง ช่องระหว่างพัดค่ะ ตรงกลางจะปักด้วยใบไม่รู้โรยสีม่วงนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองทำดูนะคะ